เชิญ พบกันสัมผัสกับพระเอกเสียงเสน่ห์เบิร์ดเดย์ ศรทอง และนางเอกเสียงกำมะหยี่อยู่ยู่ยี่ธีรดา ทุ่งรั่นทม
ถึงเวลา จะบอกว่า รักคุณ รักคุณ รักคุณเท่าฟ้า ถึงมีคู่แข่ง ก็รักคุณมากกว่า เพราะศรัทธา ใจปรารถนาตัวคุณ
เสียงปรบมือสักครั้งหนึ่งครับต้อนรับพระเอกเบิร์ดเดย์ ศรทอง แฟนคลับเบิร์ดเดย์ขอเสียงหน่อยครับ
เมียนะเนี่ยเมีย หนึ่ง แน่นอน เสีย ฉันรักเธอกว่าสิ่งใด มีคุณแล้ว ขอ มีมา เพราะใจ มอบให้เธอ ครอง ถึงเวลาจะบอกว่า รักคุณ รักคุณ รักคุณให้สมปอง เราสอ งรวมเป็นหนึ่ง รักซึ้งใจ
ครอบครัวของผู้และลั่นทม เขาให้กำเนิดลูกชายหนึ่งคนพร้อมกับลูกสาวอีกหนึ่งคนที่ยังแบบเบาะอยู่ จากบทบาทการแสดงของพระเอกเบิร์ดเดย์
วันนี้ไม่โสดนะแม่นะ
ศรทองและนางเอกยู่ยี่ธีรดา
โอ้เมียจ้า เมีย จ้า
หวานเชียว ลูกตั้งหลายคนแล้วนะ
ไม่ได้หรอกเมียพี่สวยขนาดเนี้ยไม่ให้หวานกับเมียแล้วจะไปหวานกับใครล่ะแม่มึง
ก็จริงอะเนอะ
โอ้เมียจ้า เมียจ้า โอ้แม่ การดา คนดี สวยไม่เป็นสอง ผ่องสี รักกัน สุขที่งามคำ
รักอันประเสริฐแสนเลิศล้ำช่างหวานช้ำชื่นจิต บังเกิด เป็นผลผลิต ให้ รักประติด ด้วยซ้ำ
ถึง จะยากจนเข็ญใจ พี่จะสู้ ต่อไป ปกป้อง เราจะครองสุข กับลูกทั้งสอง พี่จะประคอง เท้าคำ ขอเอ่ยหัวข้อผัวจะไม่ขอรักใคร ผัวนี้ จะไม่ ลืมคำ